เอาฮากูจะได้ normal
ฟังไม่ออกพี่ผมฟังไม่ออกไม่ต้องพูดได้ไหมพี่
หลบรูหนูได้เด้อมันจะมีรูหนูอยู่ ระวังมันก็คือข้างบน มันจะมีช่องเล็กๆให้แอบอยู่ ซึ่งกู
มันตรงไหนวะกูหาไม่เจอเอาเจอ
ได้ยินเสียงจากข้างบน
พี่เจอปะผมวิ่งไปข้างบนแล้วมันก็วิ่งหนีผมแล้วผมก็ลงมา พร้อมกับมันเลยลงมาเนี่ย พี่กูอยู่ไหนวะ
ภารกิจ กูอยู่ข้างล่าง กูโดนมันแดกอะมีต้องใช้เชือกใช้ repair control กับถังดับเพลิง
ผมตายแล้วพี่
ไม่เป็นไรมึงก็กลับมาเกิดใหม่ได้เนี่ย
อ้าวพี่ตายเหมือนกันเหรอ
กูก็ตายดิ แต่กูจำได้ว่าถังดับเพลิงจะอยู่ตรงนี้
ผมจำไม่ได้เพราะผมมองไม่เห็น
ฟึบเข้านี่ repair control ชึบ
มันเดินไปทางอื่นแล้วมันไม่เดินอยู่แถวบันไดแล้วลงไปหาพี่ดีกว่า
มันน่าจะลงมาหากูเนี่ยแหละทางเดียว แต่กูกดใช้ตะเกียงไม่ได้เหี้ย กูสายตะเกียง
พี่กูอยู่ไหนวะ
อยู่ห้องใต้ดินเลย กูบอกไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ห้องใต้ดินแล้วเนี่ย
ก็รอมันเดินผ่านอยู่เนี่ย กูอยากต่อจอยเล่น
มันอยู่ตรงรูหนูเลยเนี่ย
หลบไปก่อน เดี๋ยวกูเดินตามไปไม่ต้องกลัว เนี่ยกูอยู่หลังมึงเนี่ย รอมันเดินขึ้น รอมันเดินขึ้นไปก่อน
พี่อะ
มันเดินขึ้นไปก่อน แล้วค่อยวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นแล้วแอบใต้เปียโนเลย
ตามพี่ เอ๊ะแอบได้ด้วยเหรอวะ
แอบได้โหเยี่ยมดูตัวดิ
อยากเจอพี่เจอแล้ว
เก็บเชือกนั่นนะซ่อนมาก่อน เดี๋ยวรอให้มันไปนู่นก่อน
เนี่ยอยาก ทางครับเดิม
ก็มีถังดับเพลิงกูมีควบคุม มึงได้แล้วเนี่ยอันแรก เนี่ย เรามันเดินออกไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็วิ่ง วิ่งวิ่งตามกูมาเลยเร็วๆ ให้ไวเลยอันนี้ต้องไวเลย กดค้างเด้อ เธอของกดค้าง อ่ะมึงใส่เชือกเลย จบ เดี๋ยวกูลงไปหาไอเอลให้19
ยังไงต่อ
ชิ้นโอเค
ในว่ากล่อง
หาของเล่นที่สูญหายทั้งหมด
ในว่ากล่องที่
หาของเล่น19 ชิ้น
เจอหนึ่งชิ้น
เก็บเลย เครื่องบิน ตัวแรกจะได้ว่าตรงนี้มันจะมีอีกหนึ่งชิ้นไม่ใช่เหรอวะ อ้าว เหี้ยจำผิด อยู่นู่นไม่เป็นไร เล่น normal ก็ตายได้
เดี๋ยวของเล่นอีกแล้ว
4
เจอเรือ อ่า
เสียงหน้าเสียงหลังกูวะ
หาเพื่อนเนี่ยไปของเล่นได้ป่าวะ
มึงก็ลองถูๆไถๆดู เพราะว่ากูก็ไม่สามารถไอ้นั่นกับมึงได้กูก็มืด
อ๋อ
จรวด 6 13บางครั้งมันจะอยู่ในที่มืด
มันขึ้นมาด้านบนแล้ว ไอ้เหี้ยวะ โอ้เสียงดนตรี ผ่านประมาณ
เสียงผีตอนนี้เหมือนผีตามกูกูว่าแล้วไอ้สัตว์ กูว่าทำไมเสียงผีมันผีตามกูเลยวะ
อยู่ไหน
แป๊บกูเข้ารูหนูแล้ว เข้ารูหนูชั้นแรกอะ
เดี๋ยวขี่ลงไปชั้นหนึ่งตอนไหน
ตะกี้นี้เอง
ตอนนี้ผมว่าอยู่ในรูหนู ขาดอีก8 ชิ้นพี่ขาดอีก8 ชิ้น
อีก8 ชิ้น ฟัง กูก็ไม่รู้ว่ากูมันน่าจะวิ่งไปอีกฝั่งนู้น เป็นหนึ่งกูต้องเช็ค
7 ชิ้น
อีก7โอ้ยเฮียเข้าใต้โต๊ะไม่ได้ ทำไมกูเข้าใต้โต๊ะไม่ได้โอ้ยเฮีย
ร้อนร้อนเลยเหี้ย
แม่งกดตะเกียงไม่ได้เนี่ย อ่ะของเล่นอ่ะ อีก6โอ้โหเหี้ยดักหน้าพ่อมึง4
เด็ก5 ชิ้น
5 ชิ้น กูต้องมาเล่นในลักษณะที่ว่ากูวิ่งไม่ได้เลยนะเฮียมา
เหลือ3 ชิ้นเอ้ย4 ชิ้นดิ
สี่
อยู่ดีพูดเหลือ3
ผีลงใต้ดิน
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 ชั้นสองเหมือนจะไม่มีเลยนะ
ไม่รู้ว่ามึงลองมองบนหน้าต่างดู จำได้เหมือนจะมีสักชิ้นสองชิ้นมั้งที่มันจะฉลับอยู่บนหน้าต่างอ่ะ
เจอละ
เจออีกหนึ่งเจออีกหนึ่ง เจออีกหนึ่ง
เหลือประมาณ2 ชิ้นเอง
ใช่สองชิ้น
ผมเชื่อนะยังไงไม่ต้องหายาก
เดี๋ยวมึงสลับกับกูมาเดี๋ยวกูไปชั้นสองดู ลองไปเช็คอีกรอบ ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้นี่อีกหนึ่งตัวตลก18อีกหนึ่งชิ้น แฟลตบนนี้ไม่มี รอบๆเขาเล่น19ครบแล้ว ชั้นสองชั้นสองไอ้สองชิ้นอ่ะ
อยู่ไหนวะพี่
มันจะมีไอ้ตรงห้องแรกอ่ะที่วิ่งขึ้นมาแล้วจะเจอเลยอ่ะ วิ่งเข้าห้องทะลุหลังสุดเลยมุมมืดๆตัวตลก กับอีกอันนึงในห้องนอน
เจอนะครับพี่
โอ้ไม่เป็น มา Grab the key of campus ทีนี้แหละงานหามึงแล้ว
ผมต้องจืนเจอสีเนี่ยนะ
หยิบกุญแจจากผีเลย
ไหนวะ
มันผีตามหลังกูผีตามหลังกู ผีตามหลังกู ผีตามหลังกู เอาเหี้ยมันก็ลงไปข้างล่างไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไปหายผมหน่อยพี่เก็บ
อ่ะถ้างั้นมึงก็ต้องไปรอบมาไอ้กูไอ้สัตว์
เรื่องผมตามไปหน้าก่อน
เออมึงไม่รอมา มันรอเป็นหมาเลยเหี้ย
มาแล้ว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 
ไม่มันไปไหน มันมีอยู่สองทางไงไอ้เหี้ย มันหยิบไม่ได้อยู่แล้วไง
ยังพี่เก็บได้ยัง
มันหยิบไม่ได้อยู่แล้วไงไอ้เหี้ยผีเหี้ยเนี่ยมันวิ่งไว มึงต้องวิ่งนำหน้ากูต้องวิ่งตามหลังผีอ่ะ
ก็แล้วไง
แต่ไม่ก็เป็นที่โล่งๆเลยอะ
ที่โล่งๆไอ้หลังบ้านไงหลังบ้าน
เออหลังบ้านนะได้อยู่ยกเว้นว่าผีมันฉลับมามองหน้ากูนะ
หลบใต้โต๊ะก่อนผมวิ่งมาหลบใต้โต๊ะก่อน
แม่งตามกูมาแล้วไอ้เหี้ย เดินตามหลังผีไปก็ได้นะเว้ยแต่ความจริงป่ะ
ได้ที่ไหนอะพี่
ได้เดินตามหลังผีอะได้
ใช่เสียได้แต่เราออกไม่ได้
แต่คือผีมันน่ะจะยอมไหมแค่นั้นเอง
พี่ครับผมขอกุญแจหน่อยครับพี่ผมขอแล้วครับพี่ให้ผมผ่านเถอะ พี่รอผมเดี๋ยวผมหยิบเอง
อ่ะได้ไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ
ผมหาย
ผีไปนู่นแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยเดินติดไอ้สัตว์ เย็ดแม่เดินไปแม่งหันหน้ามาแดกกูเลย อีผีเอ้ย เย็ดแม่ขึ้นชั้นสอง สัตว์เอ้ยยากจังวะ โอ้ไม่ทัน
ไปไหนวะ
สัตว์ไม่ทันโอ้ยเหี้ยเอ้ย ทีนี้ก็หันหน้ามาแดก ไอ้เหี้ยเอ้ย จังหวะไม่ได้ กูรู้
ไปไหนวะกูลังเลอยู่เนี่ยเออ
แล้วจะเล่นยังไงสัตว์ รอผีแม่งขึ้นบนอีกรอบนึงอะ
ยังไงพี่ชาย มีคอยดูพี่กูไว้
ไอ้เหี้ยทำไมมันหันมาวะปกติแม่งไม่หันนี่ แม่ง ผีตัวนี้ช่างดีซะเหลือเกินนะครับ
ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วพี่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วไอ้เหี้ยมึงหยุดมึงอยู่รูหนูกับแลสัตว์ แม่ย้อย
ผมอยู่นี่ไง
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลงไป เดี๋ยวกูลงไปแป๊บนึง
ความพยายามอยู่ที่ไหนแต่จะอยู่ที่นั่น
จะ40 นาทีแล้วไอ้เหี้ย เย็ดแม่ กูตัดยับเลยเนี่ย
ชั่วโมงเนี่ยพี่
แป๊บอีเดี๋ยวกูลงไปกูรอผีขึ้นไปก่อน เดี๋ยวมึงตามกูมาเฮียแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูรอเพื่อความมั่นใจรอผีขึ้นมา รอผีขึ้นมาในอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เฮียจะได้ทีสัตว์เนี่ย จะได้หมดเวรหมดกรรม ทำไมรู้สึกว่ารอบนี้แม่งยากกว่ารอบก่อนเลยวะ
แต่ผมก็ได้แล้วพี่
เย็ดเอาอ่ะ
ฮะ พี่อยู่ไหนวะ
กูอยู่ข้างมึงเนี่ยไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งกูรอผีเดินเดินก็เดินเดินกลับขึ้นบันไดไปก่อน
แล้วต้องไปไหนพี่
เดี๋ยวก็เดินตามกูมาเนี่ยแป๊บหนึ่ง รอก่อน เดี๋ยวตายอีกเหี้ยตายอีกรอบนี้ไอสัตว์เผลอๆชั่วโมงครึ่งไอ้เหี้ย
ชั่วโมงครึ่ง
แม่ รอก่อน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  โอเควิ่งตามกูมา มึงมาหาเอลฟ์เลยเร็วๆเร็วๆมึงรีบใช้กุญแจให้ไวรีบใช้กุญแจให้ไวไอสัตว์กดค้างเร็วๆเออจบอีเหี้ย
หาสักทีอ่ะ
แม่ง
ก็จะได้
ไอสัตว์40 นาที เว้ย
พี่เล่นแบบหาได้เนี่ย
ขนาดเคยเล่นแล้วนะเนี่ยเหี้ย จบ
ฮะจบแล้วเหรอ
เว้ย คิดมาไทยเอาเหี้ยกลับล็อบบี้เหี้ยรอละ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วดิมึงจะต่อให้แม่ไหมอ่ะ ต่อได้แม่มึงมีหัวร้อนอ่ะบอกเลย